นำเข้าสินค้าจากจีนกับ Wealthy Shipping ยกระดับการนำเข้าสินค้าจากจีนมาไทย ไม่มีขั้นต่ำ สินค้าชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็มั่นใจได้ในทุกการสั่งซื้อ เศรษฐกิจแบบนี้เลือกบริการ Wealthy Shipping นะคะ ช่วยให้ธุรกิจของคุณได้ไปต่อ เพราะเรามีทีมงานมืออาชีพ ช่วยในการสั่งซื้อ ดูแลทุกรายละเอียด ทั้งประสานงานร้านค้าจีน ต่อรองราคา ไม่มีบวกเพิ่ม ไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงค่ะ ช่วยลดภาระต้นทุน จัดส่งฟรีในเขตกรุงเทพ มีส่วนลด ประหยัดคุ้มค่า เลือก Wealthy Shipping นำเข้าสินค้าจากจีนให้คุณสิคะ Wealthy Shipping บริการรับนำเข้าสินค้าจากจีนแบบครบวงจร ถูก ดี มีคุณภาพ ต้อง Wealthy Shipping ค่ะ